อุ้ย อุ้ยเขาไถเขาไถเขาไถอุ้ยตายตายไอ้ไถแทงหนีออกไป ไม่ต้องเข้ามา ออกไป สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mrfrin นะครับผม และวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม rov นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวสกินใหม่ของเทนนะครับผม สกินนี้นะครับมีชื่อว่าเอ่อ J-Box นะครับผมสกินเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งมันก็สวยนะครับผมสวยดูแบบว่าถึกนะครับผม แบบเพิ่มความถึกอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ ดูซิกแพคใหญ่ล่ำบึกนะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมกด Like แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แลกแลกแลก แลกจัด นี่ฝั่งเขาก็มารีวิวเหมือนกันนะ <laughs> รีวิวสกินเทน มันสวยใช่ไหมล่ะเพื่อนอืมสวยมาก แต่นายคงฝีมือเก่งไม่สู้เราหรอกใช่ไหม อุ้ย อุ้ยเขาไถเขาไถเขาไถอุ้ยตายตายเอออืด แล้วก็ปึ้ง ไปแล้วบ๊ายบาย ตายไหมเนี่ย ไม่ตาย <laughs> อุ้ยรอดรอดรอดแต่ไวโอตามว่ะ เฮ้ยเพื่อนถอยออกมาก่อน อุ้ยอิลูเมียเกือบตายทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไม่ได้ครับขอโทษที นี่เราทิ้งเพื่อนตายเนี่ยโน โดดไปหนึ่งสเต็ปแล้วก็ ไถโอ้โหเพื่อนรอดไหมเนี่ย ไม่น่ารอดฮะหมายถึงเราเนี่ยไม่น่ารอด นี่ไงโดนไปหนึ่งทีเออลิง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  ไถเทนติดกำแพงไปหนึ่งที แล้วยังไงจังหวะนี้เราออกเกาะเวทมา และทุ่มพื้นไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้ไวโอซาต้ามาเติมครับผมจังหวะนี้ยังไงจะตายหรือเปล่าแต่เทนฝั่งเขาเด้งเลือดรัวๆเลยครับเขาไถจังหวะนี้ลิ้นพันแหมโอ้ย เจ๊เอเพื่อน โยน skill มั่วไปหมดละลนไงลนไง ไถเนี่ยไถเนี่ยไถเนี่ย ไถไปหนึ่งทีเอ้ยเพื่อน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 โอ้โหตายเนี่ย <laughs> เรา โอ้ขอโทษ ข้างบนหมั่นไส้มากเลยอยาก Excalibur ใส่หน้าสักทีหนึ่ง นี่ ปึ๊บตูมเอ้าอืมสวยเพื่อน โอ้โห ไวโอมาพอดี ถ้าไวโอมาโอ้ย โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย เออ ไวโอสวย นี่ไงทุบไปหนึ่งที แล้วยังไง ยังไงจังหวะนี้ โอ้โห ไม่ทัน เฮ้ย ได้ไหมนะ ไม่ได้ โอ้โห โอ้ย ไวโอ เราขอโทษ แต่ต้องเทน โอ้ย เราดันมายังไงครับจังหวะนี้ เราไม่ขอเข้าไปร่วมด้วยดีกว่า จังหวะนี้เราทุบไปหนึ่งทีแล้ว อันติ เขาตายก่อนเลยครับ ตรงนี้ไม่ได้ ไถแท่งนี้ออกไป ไม่ต้องเข้ามา ออกไป โอ้ย โอ้โห ขอโทษ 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 โอ้ มาจากไหนเนี่ย เอ้า ต่างคนต่างไถว่าวเหมือนกันเลยอ่ะ โอเค เพื่อนออกกันหมดแล้วครับ เดี๋ยวซาต้าตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวย สวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถอย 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 เอ็กคาลิเบอร์ไปหนึ่งที เพื่อนลิงได้ไป โอ้ ลิง แต่ นี่เงี้ย นี่ เทนน่าจะตายหรือเปล่าเนี่ย ล็อก ล็อก มีอันตีไหม Behind me เหรอ อืม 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 โอ้ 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 เจ็บ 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 ไม่ตาย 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 เหือ เราถึก เราถึก กลับบ้านก่อนครับ จะเอเพื่อน เอาเปล่า เอาเปล่า เอาไม่เอาแต่กูเอาแล้วครับ โอ้ ออกไปแล้ว โอ้ย ตุ้มตุ้ม โอ้ลิง ระวังนะลิง เอาไหม เอาไหม เอาป้อม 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 โอ้ย <laughs> แล้ว แล้วไถเข้ามาทำไมข้างในเนี่ยฮะ เราจะได้ก่อนเหลืองแล้ว จังหวะนี้ยังไง ลิง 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 ดันออกมา ปึ้ง แล้วได้หรือเปล่า อันติไปจังหวะนี้ โอ้โห เกือบตายหมด ไม่มีใครเข้าครับ เราก็ต้องถอยก่อน แต่จังหวะนี้ยังไงเนี่ย เราต้องดันออกเลยทุกคน มีตัวอยู่หลังป้อมครับ เขาจะเข้ามาได้ป้อมเราทุกคน โอ้โห ไปแล้ว บ๊ายบาย เรายอมเสียป้อมดีกว่านะครับ โอ้ อย่ามายุ่งกับฉัน อืม อย่ามายุ่ง ไปแล้ว บ๊ายบาย เข้ามาดิ ได้เอาเลย อืม ซาต้าเกือบตายเลยอะ ยื้อ <laughs> ไถกัน ไถกันต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้ โล่ชนโล่เลยเมื่อกี้ เออ สวย สวยคนลิง อืม สวย นาคอส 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 ทัน ถวย ห้าตัวครับ น่าจะจบได้แล้วนะครับจังหวะนี้ โอเค จบเกม จบเกมเลยเพื่อน เดี๋ยวดันให้ นี่ไง อ่า จบ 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 อ่า เรียบร้อย ตุ่ม สำหรับเกมนี้นะครับ เราก็ได้รับความเสียหายจากฮีโร่ทั้งหมดนะครับ สามสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเยอะที่สุดในทีมแล้วนะครับผม อ่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับการรีวิวสกินเทน สกินใหม่ G-Box นะครับผม ถ้าหากใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมครับ กดไลค์และก็ Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel unattached.